ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่ปุ๊สิพามาเฮ็ดแกงคั่วหอยแมงภู่เนาะค่ะเนาะ เด้อ มารับชมนำกันเนาะ อันนี้พี่ปุ๊ก็เคี่ยวกะทิให้มันออกแตกมันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วเด้นี่ พี่ปุ๊อาจจะปรุงรสแล้วเด้อค่ะเด้อ ใส่กะปิ ใส่เกลือนิดหน่อยเนาะ น้ำตาลนิดนึง พอมีรสชาติเนาะค่ะ เนี่ย ได้ที่แล้วค่ะ ถ้าได้ที่แล้วพี่ปุ๊ก็สิเอาหอยลงเนาะ เนี่ย หอยเนาะ ลง เพราะว่าหอยมันก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง ไอ้เครื่องนี่มันก็สิมีชะอมเนาะ ชะอม ใบชะพลูเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ ใบชะพลู เอาลงเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย เพราะว่าหอยมันก็สุกแล้ว พี่ปุ๊ก็สิเอาลงเลยค่ะเด้อ น้ำอาจจะว่าน้อยไปบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ เนี่ย แกงบ่ยากเด้อค่ะเด้อ พี่ปุ๊เฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะ คันน้ำมันน้อยก็จั่งค่อยเพิ่มเอาเนาะ เนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งไปนำกันเนาะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง เดือดได้ที่เลย เดือดได้ที่แล้วเด้อบาดนี้ เนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าเวลานั้นก็เอาตักเนาะ เนี่ย ก็สิได้น้ำเนาะ ตอนใส่เบิ่งอาจจะแบบ โอ้ย คือน้ำน้อยแท้ แกงคั่ว บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าผักเฮามันยุบลงเนาะ ผักเฮามันยุบลง มันก็สิได้น้ำได้ที่ นี่ค่ะ แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊ก็ปิดแก๊สเนาะค่ะ ก็ซีมเบิ่งเด้อ แกงคั่วแบบ แกงบ้านๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง แบบฮ้อนๆ เนาะ แซ่บเด้อค่ะ หอยขมกับแกงจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ เนี่ย อันนี้พี่ปุ๊หาหอยขมบ่ได้เนาะ ปุ๊ก็สิเอาหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ เนาะค่ะ นี่มาให้เบิ่งเนาะ น่ากินบ่ค่ะ น่ากินบ่ พี่ปุ๊ขายบ่แพงเด้ ถุงละ 30 ค่ะพี่น้อง น่ากินไหมคะ ไป มาเบิ่งนำกันว่าพี่ปุ๊ขายถุงละ 30 ได้น้อยได้หลายส่ำใด มาค่ะ ด้า มาตามกันมาเบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะเนาะ ที่ว่าอัปเดตว่า นี่ล่ะ แกงคั่วหอยถุงละ 30 ของพี่ปุ๊เด้อค่ะเด้อ เนี่ย กันหน่อยก็หลายเบิ่งเอา ถ้าเบิ่งจั่งซี้อาจจะมองหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าพี่ปุ๊ว่าบ่หน่อยเด้ เนาะค่ะเนาะ นี่แหละถุงละ 30 บาท ทีนี้พี่ปุ๊ก็สิบอกว่ากับข้าวรวมๆ มามีหยังแน่เนาะมื้อนี้ ก็มีแกงหอยแล้วเนาะ อันนึงเนาะ แกงคั่วหอยเนาะ อันนี้ก็คือแกงเห็ดใส่ผักหวานนะคะ ร้อนๆ อยู่นะทุกคนเนาะ ยังมีไออยู่เลยเนี่ย ถุงละ 20 นะเนี่ย โอ้ย ฮ้อนๆ พี่น้อง พี่ปุ๊อาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่ามันหลากหลายแฮงค่ะพี่น้อง อันนี้ต้มยำไก่ใส่ใบมะขามอ่อนเนาะเนี่ย ก็ 20 บาทคือกันค่ะ ต้มยำไก่เด้อ เห็นเนื้อไก่บ่คะ นี่ล่ะค่ะทุกคน กับข้าวพี่ปุ๊มื้อนี้ก็มีสามอย่าง สี่อย่าง อาจจะเป็นกับลาบเนาะ พี่ปุ๊อาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าเวลามันก็เร่งรีบเนาะค่ะ คลิปนี้ก็คือสิขอจบแค่นี้เนาะ เพราะว่าอาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งแบบทุกสิ่งทุกอย่างและหลากหลายจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ปุ๊ก็สิเฮ็ดลาบอีก มันหลายอย่างค่ะทุกคน เพราะว่าคนเดียวถ้าสิเฮ็ดเทื่อเดียว รวมเทื่อเดียวมันก็บ่ได้เนาะค่ะ นั่นล่ะ คลิปนี้ก็สิขอจบแค่นี้เนาะ เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าคือเก่าพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเด้อ